ทักทายกันยามเช้าจ้า พี่น้องจ้า วันนี้หญิงลี่สิ เฮ็ด ลาบปูด้วยจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็คือเนื้อปูที่เฮาตำไว้แล้วเด้อจ้า ตำไว้แล้วแล้วเฮาก็มาลวนอ่ามาต้ม ให้น้ำมันงวดลงก่อนจ้าพี่น้อง แล้วก็กำลังลวกผักจ้ะ นี่ก็คือผักผักขมน้อย ผักขมน้อย ไว้กินกับลาบปูจ้ะพี่น้อง ต้มหน่อไม้น้ำจ้ะต้มหน่อไม้กับถั่วพู หอมมันปูจ้ะพี่น้องจ้ะสิลาบใส่บักกอกจ้ะบักกอกบ่อึดตอนนี้บักกอกสุกหลายแล้ว เดือดปุดๆแล้วจ้ะเฮารอให้น้ำมันงวดลงก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำงวดลงแล้วเฮาจังสิเอาไป ปรุงเครื่องปรุงต่างๆเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะน้ำเดือดแล้วเฮาก็หรี่ไฟลงจ้ะให้ไฟอ่อนที่สุดจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่า ถ้าเปิดไฟแห้งนะคะมันมันก็จะ ปูมขึ้นมาแล้วจ้ะปูมขึ้นมาอยู่ทางข้างหม้อเห็นบ่คะ เฮาก็ต้องหรี่ไฟลงนะจ้ะ จ้ะน้ำเริ่มงวดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ การตำมันปูนี่ก็บางคนก็ อาจจะเฮ็ดบ่คือกันกับหญิงลีนะจ้ะของหญิงลีนี่ สิแกะเอามันปูออกจากกระดองปูก่อนจ้ะมาแยกไว้ต่างหาก ตรงนั้นเราก็จะเอาทั้งหมดของปูนะจ๊ะไปตำไปโขลกให้ละเอียดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ โขลกให้ละเอียดแล้วเราก็มา เอาน้ำใส่กรองเอาแต่เนื้อเนื้อมันจ้ะกรองเอาแต่น้ำเนื้อเนื้อของมันนะจ๊ะเอาเศษมันออก แล้วก็เอาน้ำเก่านะจ๊ะบีบปั้นแล้วแล้วก็มาตำซ้ำอีกสองรอบจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็กรองแบบนั้นอีกจ้ะสองรอบ นะจ๊ะเพื่อให้มันละเอียดที่สุดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะแล้วก็เราก็มากรอง มากรองด้วยตะแกรงตาที่ที่นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ สองรอบเพื่อเอาเศษเอาหยังมันออกนะจ๊ะพี่น้องเอาแต่เนื้อมันปูล้วนๆเลยจ้ะ เวลาเราไปลาบไปหยังมันก็จะ ละเอียดนะจ๊ะจะหอมจะมันจะบ่ จะบ่กินคือกระดองมันจังซี่นะ อ่า นี่ก็ พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เนื้อปูนี่ซื้อมาสองร้อยเงินเลยจ้ะนี่ กิโลเพิ่นขายกิโลละร้อยจ้ะพี่น้อง ซื้อมาสองกิโลก็สองร้อย อ่าเครื่องปรุงมันก็บ่มีหยังมากมายหรอกพี่น้องจ๋าก็บางคนก็อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะบางคนเห็นหลายๆคนบางคนเพิ่นใส่ อ่าใบบักกูดนำด้วยจ้ะ แต่ของหญิงลีบ่ใส่จ้ะเพราะว่า อ่าความชอบบ่คือกันเนาะแล้วก็มันก็สิไปกลบความมันความหอมของปู เฮาก็เลยบ่เลือกที่จะใส่เนาะจ้ะ ส่วนผสมของเขาก็คือหลักๆคือมีเกลือนะคะมีเกลือมีน้ำปลาร้าปรุงสุกแล้วจ้ะ มีแป้งนัวนะคะมีข้าวคั่ว แล้วก็ซอยหอมแดงใส่จ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็โรยด้วยผักชีผักชีเอ่อผักชีที่เฮาโรยหน้านี่จ้ะพี่น้องจ้าบ่เป็นผักชีลาวเด้ จ้ะก็ประมาณนั้นจ้ะพี่น้องเหตุผลว่าเป็นหยังคือบ่ใส่ต้นหอมเพราะว่า อ่าต้นหอมเนี่ยมันเขาจะ เอ่อความหอมของมันจะบ่ถึงหัวหอมแห้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเราจะก็เลยเลือกที่จะใส่ หัวหอมแห้งแทนต้นหอมจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าผักชีก็ยังใส่คือเก่าอยู่จ้ะ จังค่อยมาติดตามกันจ้าว่าหน้าตาของเขาจะออกมาเป็นแบบใดเนาะ